คัน Lito Nabuki ปี ยี่สิบสาม นะครับ full solid ในงบ สองพัน นะครับเรียกได้ว่าสวยมากๆนะวันนี้ตี๋น้อยก็เลยเอามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันสำหรับ คันนาบุกิในปี ยี่สิบสาม นะก็จะมีทั้ง base แล้วก็ spin ในความยาว หกฟุตสาม เป็นคันท่อนเดียวนะครับ full solid นะครับเนื้อ blank เนี่ย เรียวนะครับเล็กมากๆนะครับสำหรับตัว full solid นะครับสำหรับที่ใส่กับตัวนาบุกิ วัสดุนะครับ resist เป็นฟูจิด้ามโฟมพุดเดิ้ล บาง slim มีสาม weight ให้เลือกนะครับหกฟุตสาม พี อี หนึ่งจุดสอง พี หนึ่งจุดห้า พี อี สอง นะครับเลือกใช้ตามความชอบของหน้างานได้เลยหมายในหมายกลางหมายนอกนะครับปากกองซากเรือจมนะครับ cast jig อินซี นะครับมีให้พี่ๆได้เลือกนะครับทั้ง base แล้วก็ spin สเปคของตัว นาบุกินะครับถ้าเป็น ในรหัส หกสามหนึ่ง พี อี หนึ่งจุดสอง เนี่ยนะครับก็จะเริ่มต้นเหยื่อที่ สี่สิบ นะครับถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมนะครับงาน เอส แอล เจ นะครับเหยื่อ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะครับงานเคาะปลาจานนะครับตัว หนึ่งจุดสอง ก็เป็นคันในเวทยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับที่ พี่ๆนักตกปลาเลือกใช้กันนะครับขยับขึ้นมาก็จะเป็นตัว ห้าสิบ นะครับ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเมื่อกี้ สี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับเป็น พี อี หนึ่งจุดสอง แล้วก็จะเป็น ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับเป็น พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับก็เป็นหมายกลางนะครับซากเรือจมนะครับน้ำลึกไม่มากนะครับ สามสิบ สี่สิบ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว เอ่อ หกสิบ ถึง สองร้อย นะครับก็จะเป็นพวกงาน cast jig อินซีนะครับหรือว่าออกไปกลางอ่าวไปหลักแก๊สนะครับก็ใน weight นี้ก็เป็นอีก weight หนึ่งที่ใช้กันนะครับน้ำลึก สี่สิบ หกสิบ อยู่ประมาณนี้ในความยาว หกฟุตสาม พี สอง นะครับ weight เหยื่อ หกสิบ สองร้อย เนี่ยก็น่าจะเป็น อีกรุ่นหนึ่งนะครับอีก weight หนึ่งนะครับที่ต้องมีนะครับเรียกได้ว่า เป็นสาม weight นะครับยอดนิยมที่อาจจะต้องมีนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยสองคันเลยก็ว่าได้สำหรับเกมงานทะเล light jigging นะครับวันนี้ตี๋น้อยก็เอามาแนะนำกันให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ spinning เนี่ยจะมีไกด์ด้วยกันทั้งหมด แปด ตัวนะครับหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รวม top นะครับ ใน weight ที่ถืออยู่ตัวนี้จะเป็น หก สาม สาม เป็น พี อี สอง นะครับ หกสิบ สองร้อย นี่นะครับ action สวยนะครับตัวนี้แล้วก็ ในช่วงปลายเนี่ยด้ายดิ้นจะเป็นสีส้ม ด้ายดิ้นจะเป็นสีส้มลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ ถ้าเป็น bait casting guide จะมีด้วยกันทั้งหมดกี่ตัวมาดูกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ตัวรวม top ด้วย นี่นะครับ ก็เกาะกับรอกในสไตล์ พวก เบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าเบอร์สองร้อยสำหรับ คัน bait นะครับส่วนถ้าเป็น คัน spinning ก็จะเป็นพวกรอกเบอร์ ซี สามพัน เอช จี ซี สามพัน ท่วนหรือว่าจะเป็นพวก เอ่อ สี่พัน เอช จี สี่พัน เอ็กซ์ จี ก็ได้นะครับถ้าจะเป็นพวก พี หนึ่งจุดห้า หรือว่าเป็น พี อี สอง ถ้าเป็น พี หนึ่งจุดสอง เนี่ยจะเกาะกับพวกรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย ก็ก็สวยเหมือนกันใส่สายพวก พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับก็ได้สำหรับงานพวก เอส แอล เจ เคาะปลาจานปลากองนะครับก็เอามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับสำหรับคัน Lito Nabuki ในปี สองพันยี่สิบสาม สวยเรียว full solid ในงบ สองพัน ต้นๆนะครับจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ resist ฟูจิด้ามโฟม อี วี เอ พุดเดิ้ล blank เรียวน้ำหนักคันที่เบานะครับก็จับจองกันเป็นเจ้าของได้นะครับสำหรับคันในรุ่นนี้วันนี้เอามารีวิวประมาณนี้นะครับพี่ๆครับกับคัน Lito Nabuki ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ